สวัสดีค่ะทุกคนมีเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบหรือเป็นสาวกเจ้าตัว monster ที่ชื่อว่า Labubu บ้างไหมคะเจ้า Labubu ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบ monster จากตำนานภูตฝั่งยุโรปโดยถูกวางให้เป็นปีศาจหูกระต่าย ฟันแหลมคมตากลมโตยิ้มปากกว้างไร้หางแถมมีขนนุ่มนิ่มให้ดูเป็ดสัตว์ประหลาดที่น่ารักแบบกวนๆได้อย่างลงตัว Dimet เลยจะชวนเพื่อนๆมาแต่งแต้มสีผนังบ้านให้กลมกลืนกับเจ้า Labubu โดยมีตัวที่หนึ่งสีครีมชื่อ Soy Milk ถ้าเอาสีเจ้าตัวนี้ไปตกแต่งห้องจะได้เป็นสี Monterey White เอ สี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สีครีมสร้างความรู้สึกที่สงบและผ่อนคลายส่งเสริมสภาวะที่ผ่อนคลายและเงียบสงบสีนี้ถูกค้นหาอย่างมากสำหรับการตกแต่งห้องนอนเพราะมีความสามารถในการสร้างบรรยากาศที่สงบและสงบสบายตัวที่สองสีชมพูชื่อว่าลีชีแบอีถ้าเอาสีเจ้าตัวนี้ไปตกแต่งห้องจะได้เป็นสีแกลเด ซี ห้าสิบสาม ดับเบิลยู เหมาะกับสาวๆเพราะจะดึงความกระปรี้กระเปร่าความอ่อนหวานความสวยงามและอ่อนโยน ตัวที่สามสีเขียวชื่อว่า Green Grape ถ้าเอาสีเจ้าตัวนี้ไปตกแต่งห้องจะได้เป็นสี Tea Ceremony เอฟ หกสิบสี่ ดับเบิลยู สีเขียวช่วยกระตุ้นให้เพื่อนๆรู้สึกสดชื่นลดความเหน็ดเหนื่อยคลายความตึงเครียดความตื่นตระหนกและความวิตกกังวลลงไปค่ะตัวที่สี่สีฟ้าชื่อว่า Sea Salt Coconut ถ้าเอาสีเจ้าตัวนี้ไปตกแต่งห้องจะได้เป็นสี Scandinavian Grey เอ สามสิบสี่ ดับเบิลยู ความสงบความเงียบความมั่นคงความศรัทธาความมีระเบียบความจริงความสุขุมความเชื่อถือความจงรักภักดีความเยือกเย็นตัวที่ห้าสีน้ำตาลชื่อว่าทอฟฟีถ้าเอาสีเจ้าตัวนี้ไปตกแต่ง ห้องจะได้เป็นสี บี เอส เอ ห้าสิบเจ็ด ดับเบิลยู ความเป็นมิตรความอบอุ่นความจริงใจความแข็งแรงความซื่อสัตย์ความไว้ใจสุขภาพความยั่งยืนความทนทานความเรียบง่ายตัวที่หกสีเทาชื่อว่า Sesame Bean ถ้าเอาสีเจ้าตัวนี้ไปตกแต่งห้องจะได้เป็นสี Italiano ดี แปด ดับเบิลยู ความอ่อนน้อมถ่อมตนศักดิ์ศรีความเสถียรความมั่นคงความเป็นทางการความมีระเบียบสติปัญญาความเชื่อถือความจงรักภักดี ตัวที่เจ็ดตัวนี้หายากน้ำตาลเข้มชื่อว่า Chestnut Cocoa ถ้าเอาสีเจ้าตัวนี้ไปตกแต่งห้องจะได้เป็นสี Bobbi Brown บี เจ็ดสิบสอง ดับเบิลยู สีน้ำตาลจะช่วยสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเข้าได้กับแทบทุกสีให้ความรู้สึกสมบูรณ์เชื่อมโยงกับธรรมชาติแวดล้อมความมั่นคง ความไม่ไร้สาระและความสมถะติดดินเป็นอย่างไรบ้างคะสีที่ Dimet แนะนำให้เพื่อนๆได้ชมหวังว่าจะถูกใจสาวก Labubu นะคะเพื่อนๆท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์สี Dimet อยากชมแคตตาล็อกสีหรือติดต่อผลิตสีงาน โอ อี เอ็ม สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางหรือสายด่วน ศูนย์ สอง สาม สอง สาม สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ